สวัสดีครับ ขอนำท่านเข้าสู่พอดแคสต์รายการ Global Wrap พบกับผมธีรพัฒน์เมธานุเคราะห์จากฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทกรุงไทยซีมิโก้โดยเราจะมาเริ่มจากการ wrap up สภาวะตลาดต่างประเทศของสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งเข้าสู่สัปดาห์ที่ 3 ของเดือนกุมภาพันธ์และตลาดหุ้นก็กลับมาเปิดทำการหลังวันหยุดยาว เริ่มจากตลาดหุ้นสหรัฐนะครับดัชนี S&P 500 เนี่ยก็ปรับตัวลดลง 0.7% ระหว่างสัปดาห์ หลังจากที่อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยสูงสุดในรอบ 12 เดือน แล้วก็มีความกังวลเกี่ยวกับการปรับขึ้นของอัตราเงินเฟ้อ ทั้งนี้เนี่ยมีแรงขายในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยี ไม่ว่าจะเป็น Apple Tesla Microsoft หรือว่า Facebook ส่วนดัชนีห้างเส็งของตลาดหุ้นฮ่องกงแม้เปิดทำการเพียง 3 วัน แต่ก็ทำสถิติสูงสุดในรอบ 32 เดือน จากมุมมองของตลาดต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ โดยดัชนีห้างเส็งนะครับก็ปรับขึ้นมา 1.56% ระหว่างสัปดาห์ และก็เป็นการบวกติดต่อกัน 3 สัปดาห์นำโดยหุ้นธนาคารอย่าง HSBC China Mobile แต่ก็มีหุ้นเสี่ยวหมีจากกลุ่มเทคโนโลยีเข้ามาติดด้วย โดยสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยก็เริ่มมีแรงขายทำกำไรออกมามากขึ้น หลังนักลงทุนเนี่ยกังวลการปรับขึ้นของอัตราเงินเฟ้อรวมทั้งการเพิ่มขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรแม้อัตราเงินเฟ้อแล้วก็อัตราผลตอบแทนพันธบัตรเนี่ยยังถือว่าไม่สูงนักนะครับเมื่อเทียบกับในอดีต แต่สิ่งที่นักลงทุนกังวลเนี่ยเพราะว่านักลงทุนมองว่านี่เป็นการจุดเริ่มต้นของวัฏจักรเศรษฐกิจรอบใหม่ และก็หากอัตราเงินเฟ้อยังมีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นจากนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นสัญญาณว่าเศรษฐกิจกำลังฟื้นตัวดีหรือว่าเร็วกว่าคาด และอาจจะเป็นที่มาของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยรอบใหม่ก็ได้ อย่างไรก็ตามนะครับเมื่อวันอังคารก็คือเมื่อวานเนี่ยนายพาวเวลประธานธนาคารสหรัฐเนี่ยหรือว่าเฟดเนี่ยก็ออกมาส่งสัญญาณว่าเฟดยังสนับสนุนการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ โดยยังคงอัตราดอกเบี้ยในระดับต่ำต่อไป แล้วก็ยืนยันว่าเศรษฐกิจเนี่ยก็ยังห่างไกลจากภาวะเงินเฟ้อก็ส่งผลให้ดัชนีตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยกลับมาฟื้นตัว ซึ่งก็แสดงให้เห็นว่าตลาดเนี่ยค่อนข้างที่จะอ่อนไหวในเรื่องนี้นะครับในช่วงภาวะที่เงินเฟ้อก็จะมีหุ้นบางตัวหรือบางอุตสาหกรรมที่สามารถต้านทานผลกระทบจากอัตราเงินเฟ้อที่สูงขึ้นได้ แต่ก็จะมีความสามารถมากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับบริษัทหรือว่า sector นั้นๆ เลยในพอดแคสต์ครั้งนี้เนี่ยเราก็จะมาดูกันว่าหุ้นหรือ sector ไหนที่เหมาะที่ว่าจะมีเนี่ยในช่วงที่ภาวะเงินเฟ้อกำลังจะมา คราวนี้เราก็มาดูกันถึงความหมายของเงินเฟ้อนะครับ ในแง่วิชาการเนี่ยอัตราเงินเฟ้อก็คือการเปลี่ยนแปลงของระดับราคาสินค้าและก็บริการเนี่ยในรอบปีนะครับ เนื่องจากสินค้าและบริการในระบบเศรษฐกิจเนี่ยมีมาก เราก็เลยมาผูกรวมกัน แล้วก็ทำออกมาในรูปดัชนี ในทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยเรามีตัววัดที่เรียกกันว่าดัชนีราคาที่เป็นรู้จักกันก็คือดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า Consumer Price Index นะครับซึ่งก็คือมีตัวย่อว่า CPI นอกจากนี้เนี่ยเรายังมีดัชนีราคาผู้ผลิต หรือว่า Producer Price Index ตัวย่อก็คือ PPI โดยอัตราเงินเฟ้อล่าสุดของสหรัฐเนี่ยก็อยู่ที่ 2% ซึ่งก็ไม่ถือว่ามากหรือน้อยนะครับแล้วก็ในรอบ 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ย CPI ของสหรัฐเนี่ยเฉลี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 2.3% ส่วนอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเนี่ยในวันอังคารหรือเมื่อวานเนี่ยก็อยู่ที่ 1.91% ก็เพิ่มขึ้นจากระดับ 0.91% ในช่วงปลายปี 2020 นะครับก็ถือว่าเป็นการปรับขึ้นมาค่อนข้างเร็วทั้งนี้เนี่ยการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งการเงินและก็การคลังเนี่ยรวมทั้งความต้องการของผู้บริโภคที่สูงขึ้นหลังจากถูกกระทบจากช่วงการแพร่ระบาดของโควิด -19 เนี่ยแล้วก็มีการนำวัคซีนเข้ามาใช้รวมทั้งการผ่อนคลายมาตรการเว้นระยะห่างเนี่ยความต้องการของผู้บริโภคที่อั้นมานานก็จะเข้ามามากขึ้นนะครับก็ส่งผลต่อระดับราคาสินค้าและก็บริการรวมทั้งราคาสินค้าโภคภัณฑ์ที่เป็นวัตถุดิบในอุตสาหกรรมที่เพิ่มสูงขึ้นอันเป็นที่มาของเงินเฟ้อพออัตราเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นเนี่ยพวกสินทรัพย์ที่เป็นพันธบัตรหรือว่า Fixed Income ที่มีผลตอบแทนค่อนข้างคงที่เนี่ยก็จะถูกเทขายออกมาพอราคาพันธบัตรลดลงก็ส่งผลให้อัตราผลตอบแทนพันธบัตรหรือว่า bond yield เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นทั้งนี้เนี่ยการปรับขึ้นของ bond yield ก็ทำให้เกิดการเปรียบเทียบระหว่างผลตอบแทนพันธบัตรกับผลตอบแทนของหุ้นนะครับหรือที่รู้จักกันชื่อว่า earning yield ก็คือกำไรต่อหุ้นหารด้วยราคาหุ้นหรือว่า E ส่วน P นะครับก็คือส่วนกลับของ PE นั่นเองก็จะทำให้ bond yield เนี่ยเข้าใกล้ earning yield มากขึ้นซึ่งนักลงทุนเนี่ยก็จะมีการเปรียบเทียบความน่าสนใจในการลงทุนเมื่อเทียบกับความเสี่ยงระหว่างสินทรัพย์2ตัวนี้ทั้งนี้เนี่ยการที่อัตราเงินเฟ้อกำลังเพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็เป็นการส่งสัญญาณว่าเศรษฐกิจกำลังฟื้นตัวดังนั้นเนี่ยหุ้นที่จะได้รับผลบวกก็คือหุ้นที่เป็นวัฏจักรและหุ้นที่มีความไวต่อเศรษฐกิจซึ่งก็คือหุ้นในกลุ่มการเงินที่มาจากการคาดการณ์กันว่าอัตราดอกเบี้ยจะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น ในขณะที่ความต้องการของผู้บริโภคที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็จะส่งผลบวกด้วยต่อกลุ่มพลังงานนะครับจากความต้องการการใช้น้ำมันซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยธุรกิจการบินการท่องเที่ยวเนี่ยต้องถูกระงับจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ซึ่งหากกลุ่มธุรกิจนี้เนี่ยกลับมาทำการปกติก็จะมีความต้องการเนี่ยการใช้น้ำมันที่มากขึ้นในช่วงภาวะเงินเฟ้อก็จะมีหุ้นบางตัวหรือว่าบางอุตสาหกรรมที่สามารถต้านทานผลกระทบจากอัตราเงินเฟ้อที่สูงขึ้นได้แต่จะมีความสามารถมากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับบริษัทหรือว่า sector นั้นๆนะครับอย่างบริษัทที่สามารถผลักภาระต้นทุนการผลิตอย่างวัตถุดิบค่าพลังงานและก็ค่าแรงไปยังลูกค้าเนี่ยซึ่งสะท้อนเข้าไปในความสามารถในการรักษาอัตรากำไรแล้วก็กระแสเงินสดเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นผลบวกต่อราคาหุ้นยกตัวอย่างเช่นบริษัทที่อยู่ในธุรกิจที่เป็นผู้ผลิตสินค้าโภคภัณฑ์หรือว่า commodity อย่างน้ำมันหรือว่าโลหะที่ใช้ในภาคอุตสาหกรรมการผลิตก็จะได้ผลบวกโดยตรงจากราคาสินค้าโภคภัณฑ์ที่เพิ่มขึ้นด้วยอย่างไรก็ตามก็มีหุ้นบางกลุ่มและก็อุตสาหกรรมบางประเภทที่จะ sensitive จากผลกระทบการปรับขึ้นของ bond yield โดยเฉพาะหุ้นของบริษัทที่การเติบโตของยอดขายและก็ผลตอบแทนการลงทุนเนี่ยมาจากอนาคตนะครับก็จะถูกลดทอนจากอัตราส่วนลดหรือว่า discount rate ที่สูงขึ้น อย่างการประเมินราคาที่เหมาะสมของหุ้นก็จะมีวิธีส่วนลดกระแสเงินสดนะครับอย่างหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยที่รายได้แล้วก็ยอดขายเนี่ยมาจากการลงทุนระยะยาวเนี่ยก็จะมีการถูกเทขายออกมามากขึ้นนะครับรวมทั้งหุ้นในกลุ่ม Utility ที่อิงผลตอบแทนจากเงินปันผลเป็นหลักก็จะมีความสนใจน้อยลง อย่างที่เรามีการเกริ่นไปในหุ้นหรือกลุ่มอุตสาหกรรมที่ได้ประโยชน์จากเงินเฟ้อนะครับก็ยังมีกลุ่มอุตสาหกรรมการเงินพลังงานนะครับอย่างกลุ่มการเงินเนี่ยหากนักลงทุนไม่อยากมองหุ้นเป็นรายตัวอย่าง JP Morgan หรือว่า Bank of America ก็สามารถที่จะเลือกลงใน ETF ได้นะครับก็แนะนำ ETF ที่ชื่อว่า SPDR S&P Bank นะครับ ETF ที่มีตัวย่อว่า KBE ส่วนกลุ่มพลังงานเนี่ยก็มีหุ้นอย่าง Exxon Mobil เป็นตัวที่เด่นสุด ถ้ากลุ่มอุตสาหกรรมก็จะมี ETF ที่ชื่อว่า Industrial Select Sector SPDR หรือตัวย่อว่า XLI ที่มีหุ้นในกลุ่มอุตสาหกรรมอย่าง Honeywell Lockheed Martin หรือว่า 3M ส่วนที่ตลาดหุ้นฮ่องกงจะมี ETF ที่เป็นราย sector ไม่มากนักนะครับแต่ถ้าหากเป็นหุ้นรายตัวในกลุ่มการเงินก็จะมี HSBC China Construction Bank แล้วก็ Bank of China รวมทั้ง AIA สำหรับกลุ่มพลังงานก็มีปิโตรไชน่าซีนุกในขณะที่กลุ่มอุตสาหกรรมก็จะมีหุ้นอย่าง China Mobile แล้วก็ China Unicom นะครับซึ่งหุ้นแล้วก็ ETF เหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นหุ้นที่อิงกับวัฏจักรแล้วก็การเติบโตของเศรษฐกิจนะครับซึ่งในช่วงที่เศรษฐกิจเติบโตแล้วก็เงินเฟ้อกำลังมาเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกลงทุนได้ในหุ้นหรือว่า ETF กลุ่มนี้ก่อนปิดท้ายรายการสำหรับลูกค้าที่สนใจลงทุนหุ้นต่างประเทศก็สามารถลงทุนได้กับ KTZ ผ่าน KTZ Intertrade และพบกันใหม่รอบหน้าสวัสดีครับ